ปีที่แล้วที่ร้านเราทำโครงการพรรษามีเทียนเพราะสถานการณ์โควิด วันนั้นทั้งวัดห้างร้านผู้คนเนี่ยถูกแยกออกจากกันเพราะโรคระบาดเป็นเหตุ มันก็เลยเกิดคำถามว่าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยวัดต่างๆที่ต้องการเทียนจะทำยังไง เพราะว่าคนก็เดินทางไม่ได้ ในมุมของคนทำบุญเองเนี่ยเขาก็คงรู้สึกไม่ดีที่เขาไม่สามารถไปทำบุญเหมือนกับทุกปีที่ผ่านๆมาได้ ในฐานะที่อยู่ตรงกลางระหว่างวัด และคนที่ต้องการทำบุญ มันเกิดคำถามว่าทำอะไรได้บ้าง เราก็เลยเริ่มหาข้อมูล ก็คือวัดที่ต้องการใช้เทียนพรรษาจริงๆ แล้วในที่สุดก็เจอวัดที่อยู่บนเขาป่าดอยที่ไม่มีไฟฟ้าเนี่ยเยอะมาก ก็เลยเริ่มส่งต่อข้อมูลให้กับคนที่ต้องการจะทำบุญ หลังจากที่โครงการเริ่มไปไม่นาน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทุกส่วนที่ถูกแยกกันก่อนหน้านี้กลับมาเชื่อมถึงกันได้แบบน่าชื่นใจมาก ตัดภาพมาที่งานเบื้องหลังกัน เราทำงานกันเต็มกำลัง ระดมทีมพี่ๆน้องๆช่วยงาน คัดเลือกขนส่งที่มีศักยภาพทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชน ติดตามผลทุกขั้นตอน กระทั่งเทียนทุกต้นบริขารทุกชิ้นของผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยเดินทางไปถึงวัดกว่า 50 แห่งในที่สุด โหย ปลื้มใจมาก มาปีนี้เราก็เลยตั้งใจทำต่อ แม้สถานการณ์โควิดจะผ่อนคลายลง เหตุเพราะว่ามีคนที่เคยร่วมโครงการหลายคนเริ่มถามกันเข้ามา งานสืบเสาะข้อมูลค้นหาพื้นที่ก็เลยเกิดขึ้นอีกครั้ง เกือบ1สัปดาห์ รายชื่อวัดต่างๆที่ยังคงจำเป็นต้องใช้เทียนพรรษาเริ่มทยอยเข้ามาอยู่ในมือ จาก2พื้นที่เมื่อปีที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นวัดบนดอยที่ไม่มีไฟฟ้า หรืออยู่ไกลมากๆจนขนส่งสาธารณะเข้าไปไม่ถึง หรือว่าวัดในพื้นที่สีแดงที่การเดินทางเข้าไปทำบุญยังคงเป็นเรื่องไม่ง่าย ปีนี้เราได้มาเพิ่มอีก5 เป็นพื้นที่ที่ยังต้องใช้เทียนพรรษากันทั้งนั้น รวมแล้วปีนี้ได้รายชื่อวัดมากว่า100แห่งเลยทีเดียว อาจจะมีบางคนสงสัยว่าทำไมเราต้องทำขนาดนี้ แม้ว่าจะมีพื้นฐานของการทำธุรกิจ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็อยากให้งานของเราเนี่ยมีคุณค่ามากกว่าแค่การซื้อมาขายไป อยากให้การทำบุญเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความหมายสำหรับทุกคนที่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน เข้าพรรษาปีนี้เราก็เลยเดินหน้าโครงการพรรษามีเทียนปี 2 ด้วยความตั้งใจว่าจะทำให้เรื่องแบบนี้ดีขึ้นทุกๆปี หากใครสนใจชวนเข้าไปติดตามรายละเอียดและความเคลื่อนไหวต่างๆได้ที่เพจนะโมสังฆภัณฑ์นครปฐมธรรมศาลานะคะ แล้วพบกันค่ะ